สวัสดีครับ ตอนนี้จิปาถะมีเรื่องที่จะเล่าสู่คุณผู้ฟังก็คือ เจ้าพิมาย ครับ เจ้าพิมายจะเป็นอย่างไรก็ขอเชิญติดตามได้เลยนะครับ เมื่อกรุงศรีอยุธยาแตกในปีพ.ศ. 2310 นั้น สยามประเทศก็ได้แตกแยกออกเป็นก๊กต่างๆได้ถึง5ก๊ก ใน5ก๊กนั้น มีก๊กเดียวที่มีเชื้อสายพระราชวงศ์อยู่ก็คือ ก๊กเจ้าพระยาพิมายหรือก๊กเจ้าพิมาย ก๊กเจ้าพิมายนั้นนำโดยกรมหมื่นเทพพิพิธ ซึ่งกรมหมื่นเทพพิพิธนี้ก็เป็นโอรสใน พระบรมโกศกับพระสนม กรมหมื่นเทพพิพิธมีฐานะเป็นพระอนุชาของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรหรือเจ้าฟ้ากุ้ง แล้วก็มีฐานะเป็นพระอนุชาของ พระเจ้าเอกทัตกับ พระเจ้าอุทุมพรหรือเจ้าฟ้าดอกมะเดื่อหรือขุนหลวงหาวัด ครับทั้งสองพระองค์นั้นก็คือพระเจ้าเอกทัตกับพระเจ้าอุทุมพรนั้นก็เป็นพระเจ้าแผ่นดินสององค์สุดท้ายแห่งกรุงศรีอยุธยานะครับ ครั้นเมื่อพระเจ้าอุทุมพร มอบราชสมบัติให้แก่พระเจ้าเอกทัตนั้น พระเจ้าอุทุมพรก็ทรงออกผนวด ในการนั้นกรมหมื่นเทพพิพิธไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง จึงคิดจะแย่งราชสมบัติจากพระเจ้าเอกทัต แต่มาถูกจับได้ จึง หนีราชภัยไปบวชเช่นเดียวกันกับ พระเจ้าอุทุมพรนะครับ แต่ความคิดของกรมหมื่นเทพพิพิธที่จะชิงราชสมบัติก็ยังหาสิ้นสุดไม่ จึงสมคบคิดกับพระญาติ แล้วก็ ตั้งใจจะชิงราชสมบัติ แต่ว่าก่อนที่จะชิงราชสมบัตินั้นต้องไปปรึกษากับ พระเจ้าอุทุมพรซึ่งทรงผนวดก่อน พระเจ้าอุทุมพรทรงทราบแผนการ จึงไปปรึกษากับพระเจ้าเอกทัต แล้วก็คิดว่าถ้ากรมหมื่นเทพพิพิธทำการสำเร็จก็คงจะมาจัดการกับตนเอง เมื่อพระเจ้าเอกทัตทราบเรื่องจึงรับสั่งหา กรมหมื่นเทพพิพิธแล้วก็ผู้ร่วม ก่อการ กรมหมื่นเทพพิพิธถูกจับได้ผู้ร่วมก่อการซึ่งเป็นพระญาตินั้นก็ถูกประหารชีวิต จากนั้นพระเจ้าเอกทัตก็ทรงเนรเทศกรมหมื่นเทพพิพิธไปยังลังกาทวีป ที่เมืองลังกาทวีปนั้น ที่ลังกาทวีปนั้นเมืองเคนดี้ เจ้าเมือง เสนาบดีเมืองเห็นว่ากรมหมื่นเทพพิพิธเป็นเชื้อพระวงศ์ จึงคิดจะกบฏ กับ เมืองเคนดี้ แล้วก็มอบ ราชสมบัติหรือเมือง ให้กรมหมื่นเทพพิพิธเป็นผู้ปกครอง แต่บังเอิญความก็ถูกจับได้เสียก่อน พวกเสนาบดีนั้นถูกประหารชีวิต ส่วนกรมหมื่นเทพพิพิธก็ ถูกส่งมายัง สยามประเทศ กรมหมื่นเทพพิพิธ จึงเข้ามาที่เมืองเพชรบุรี แล้วก็ ลาผนวด จากนั้นก็ข้ามไปยังเมืองจันทบุรี รวบรวมซ่องสุมผู้คน ไว้ที่ปราจีนบุรี เพื่อจะต่อสู้กับพม่า เมื่อ พม่าทราบข่าวจึง ไปตีทัพของกรมหมื่นเทพพิพิธแตกกรมหมื่นเทพพิพิธ หนีไปยังเมืองนครราชสีมา เจ้าพิมาย เจ้าพระยาพิมาย เห็นว่ากรมหมื่นเทพพิพิธมีเชื้อสายราชวงศ์ จึงรับตัวไว้แล้วก็ให้เป็น เจ้าพระยาพิมายหรือเจ้าพิมาย ครั้นเมื่อกรุงศรีอยุธยาแตก พระเจ้าตากสินมหาราชได้ทรงรวบรวมก๊กต่างๆทั้งห้าก๊กเพื่อให้เป็นก๊กเดียวกันนั้น ได้ยกทัพไปปราบก๊กเจ้าพิมายหรือก๊กพญาพิมาย กรมหมื่นเทพพิพิธได้ทำการต่อสู้กับ กองทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แต่ ไม่สามารถที่จะสู้ได้ จึงคิดจะหนีไปทางเวียงจันทร์ก็มาถูกจับตัวได้เสียก่อน แล้วก็นำตัวกรมหมื่นเทพพิพิธลงมายังกรุงธนบุรี นำกรมหมื่นเทพพิพิธเข้าเฝ้าพระเจ้ากรุงธนบุรี ขณะที่เข้าเฝ้านั้น กรมหมื่นเทพพิพิธกระด้างกระเดื่อง หาถวายบังคมไม่ พระเจ้าตากสิน จึง ตรัสแก่กรมหมื่นเทพพิพิธว่าเจ้าพี่ หามีความดีแต่น้อยไม่ ไปอยู่ที่ใดก็ทำให้แต่ผู้คนเดือดร้อน ขอเจ้าพี่อย่ามีชีวิตอยู่ต่อไปเลย จากนั้นก็ให้นำตัวกรมหมื่นเทพพิพิธไปประหารชีวิตเสีย เรื่องราวของเจ้าพิมายก็จบลงแต่เพียงแค่นี้ครับ อยากฟังเรื่องดีๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ หรือเรื่องจิปาถะทั่วๆไป ก็ให้เข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่าจิปาถะ ท่านจะได้พบหรือได้ฟังเรื่องราวดีๆ สำหรับในตอนนี้ก็คงจะต้องอำลาพาจากกันก่อน สวัสดีครับ